มาอีกนะคะในเรื่องของครูบาศรีวิชัย คนดีในชุมชนจ้ะคนดีในท้องถิ่น คนดีในท้องถิ่น ไปมาทั่วแล้วนะคะ ไปทางใต้ไปภูเก็ต คราวนี้จะพาขึ้นเหนือบ้างแล้วนะคะ คนดีในท้อง ในชุมชน ไม่ใช่สิ พูดไปงงเอง นะคะ คนดีในท้องถิ่นนะคะ ครูบาศรีวิชัยนะคะคำว่าครูบาเนี่ยไว้เรียกพระทางเหนือนะคะ ถามว่าเด็กๆอ่านมาแล้วนะคะ ครูบาศรีวิชัย เป็น คนที่มีภูมิลำเนาบ้านเกิดของท่านอยู่ที่ไหนคะลูก
อยู่ที่เมืองลำพูน
ค่ะ
ลำพูนครับ
ค่ะ อยู่ที่เมืองลำพูน
ปูนครับ
ลำพูนเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคอะไรลูก
เหนือ
ภาค
เหนือ
ค่ะ
ค่ะเหนือ
เหนือ
เหนือค่ะ
ภาคเหนือครับ
เก่งมากครูบาเนี่ยเป็นคำที่ไว้ใช้เรียกพระนะคะ ที่ชาวบ้านเคยยกย่องนะคะ ครูบาศรีวิชัยท่านได้ชื่อว่าเป็นพระนักพัฒนา คำว่าพัฒนาก็คือทำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ หรือสร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อส่วนรวมนะคะ พระนักพัฒนา การพัฒนาของท่านเนี่ยสร้างความเจริญให้กับภาคเหนือ ท่านทำอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ เด็กๆดูวิดีโอนมาแล้วบางคนอาจจะพอนึกออกอยู่ ท่านทำอะไรคะ อันดับแรกเลย
การสร้างถนน
สร้างถนนขึ้นดอยสร้างถนนครับ
ดอยสุเทพครับ ถนน
นะคะ
ขึ้นดอยสุเทพ
ดอยสุเทพ
การสร้างถนนดอยสุเทพครับ ขึ้นดอยสุเทพ
นะคะ ดอยสุเทพเนี่ย ถ้าใครดูวิดีโอแล้วก็พอจะเข้าใจว่าเวลาจะขึ้นดอยสุเทพเนี่ย ต้องใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะ สมัยก่อนนะ 5 ชั่วโมง แล้วจะเดินต้องใช้ เดินเท้าเดินด้วยเท้าเนี่ยขึ้นไป หรือไม่ก็จ้างคนหามนะคะ ขี่ม้าบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่การที่ท่านพัฒนาถนนขึ้นมาเนี่ยทำให้คนเดินทางไปที่ดอยสุเทพเนี่ยทำได้ทำไมขึ้น
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นนะคะ
สะดวกขึ้นครับ
สะดวกขึ้น รถขึ้นไปได้เลยนะคะ หลายคน เคยไปแล้ว ดอยสุเทพก็เป็นดอยหนึ่ง มีวัดอยู่บนนั้น วัดนั้นก็เลยได้ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ อันนี้เรื่องที่หนึ่งที่ท่านทำ เรื่องที่สองก็ยังเกี่ยวกับศาสนา คือท่านทำอะไรคะ สร้างอะไรคะลูก
วัด
วัด
ต่างๆในภาคเหนือครับ
ในภาคเหนือค่ะ วัดต่างๆในภาคเหนือ
สร้างวัด
สร้างวัดแล้วก็รวบรวมหนังสือเก่าแก่
ครับ วัดต่างๆในภาคเหนือรวบรวมหนังสือ
ทางพระพุทธศาสนาครับเพื่อส่งเสริม
เหนือ สร้างวัดในภาคเหนือแล้วก็บูรณะบูรณะคือซ่อม วัดไหนที่เก่าแก่ทรุดโทรมท่านก็ซ่อมนะคะซ่อมแซมแล้วทำให้เหมือนเดิมแล้วเรื่องที่สามที่มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาก็คือท่านได้รวบรวมหนังสือเก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาขึ้นมาพอมีการรวบรวมเวลาพระสงฆ์เรียนหนังสือพระสงฆ์ก็ ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะนี่จึงทำให้ท่านได้ชื่อว่าเป
Kru-Montha ครับ
็นพระ
เปิดหน้าไหนเหรอครับ
พัฒนานะคะเป็นพระนักพัฒนา โอเค
คุณ Kru-Montha ครับ
ครับคุณครูแจ้งไปตั้งแต่ก่อนเรียนแล้วครับลูกหน้า53นะครับคุณแจ้งไปเมื่อวานนะครับลูก ครูบาศรีวิชัยได้ชื่อมีฉายามีชื่ออีกอย่างหนึ่งแบบยกย่องนะลูกนะว่าท่านเป็นนักบุญแห่งล้านนา เป็นนักบุญแห่งล้านนาล้านนาก็คือ อาณาจักรในภาคเหนือโบราณนะคะล้านนา โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองนะคะ ท่านเป็นนักบุญแห่งล้านนาเพราะว่าท่านเป็นแบบอย่างกับพระภิกษุนะคะเรียกว่าตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่ตอนท่านยังเด็กเนี่ยท่านไม่กินเนื้อสัตว์นะ ท่านกินแต่ผัก นะคะกินแต่ผักท่านไม่กินเนื้อสัตว์แล้วท่านก็จิตใจฝักใฝ่ในศาสนาพุทธตลอด พอมีโอกาสได้บวชท่านก็บวชจนตลอดอายุขัยของท่านเลยนะคะเป็นพระที่ว่าปฏิบัติดีพระองค์หนึ่งนะคะเป็นปฏิบัติดีแล้วก็พัฒนาสร้าง นะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงหลังมาก็เลยมีการสร้างเพื่อรำลึกท่านการสร้างนั้นเขาสร้างอะไรคะลูก
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ครับ
อนุสาวรีย์ครับ
เด็กๆช่วยตอบหน่อยว่าอนุสาวรีย์เวลาเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างเพื่ออะไรคะ
ระลึกถึงระลึกถึง
รบ และระลึก
ครับ
คุณความดี
ถึง
ครู
ฟัง
วิ
อ้าว
คุณความดี
ชัยครับ
ใช่นะคะสิ่งเวลา
การระลึก การระลึก
อนุสาวรีย์
ความดี
คือสร้างเพื่อระลึกถึงคุณความดี
คุณความดี
กับสองเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ
ยกย่องเชิดชูเกียรติของท่าน
นะคะ ใช่ให้เด็กๆอ่านแล้วเด็กๆขีดเส้นทำเครื่องหมายไว้เวลาเราย้อนกลับมาดูเพื่อตอบคำถามมันจะช่วยให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะสั้นๆเองเรื่องราวของท่านนะคะใครยังหาไม่เจออยู่หน้า53นะคะอยู่หน้า53ทีนี้คุณครูจะพาไปดูนะภาพที่คุณครูถ่ายไว้ที่เมื่อครั้งที่มีโอกาสได้ไปพระธาตุดอยสุเทพนะคะพระธาตุดอยสุเทพ นะคะเอ๊ะถ้าเรามีเพื่อนเพื่อนเราอยากไปพระธาตุดอยสุเทพเราจะบอกเขาไปว่าไปจังหวัดไหนอะคะ
จังหวัดลำพูนครับ
เชียงใหม่ ค่ะ
เชียงใหม่
เมืองลำพูน
ค่ะ กูไม่
เชียงใหม่
ดอยสุเทพอยู่ที่จังหวัด
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสรณีค่ะ
เด็กๆบอกว่า
จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะขอโทษค่ะคุณครูสาวนีว่าไงนะคะ นะ ครูบา
ครูมนาครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
นะคะเราคุยกันเรื่องครูบาศรีวิชัยถ้าอยู่ในบทเรียนก็ในหนังสือหน้า53นะคะทีนี้คุณครูก็นำมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะเรื่องของครูบาศรีวิชัยท่านเกี่ยวข้องกับพระธาตุดอยสุเทพเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนสร้างอะไรนะ ไม่ใช่สร้างพระธาตุดอยสุเทพนะแต่ท่านสร้างอะไรคะ
สร้างวัดครับ
สวัสดีครับ
สร้างวัด
ไม่ได้สร้างวัดสร้างอะไร
วัดอ๋อวัดวัดวัด
วัด ถนนค่ะ
สร้างอะไร
ถนนถนน
ถนน ครับ ท่าน
ถนน
ครับ
ถนน
ถนน
ถนน พระ
แจ้
หนังสือออกแบบทางพระพุทธศาสนา
ท่านสร้างถนน นะคะท่านสร้างถนน ตอนนี้ในประเด็นนี้คุณครูกำลังคุยว่าทำไมครูมาคุยเรื่องพระธาตุดอยสุเทพวัดพระธาตุดอยสุเทพเพราะเกี่ยวข้องกับครูบาศรีวิชัยเข้าใจไหมคะ ก็เลยเล่าที่มาที่ไปสรุปอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้คุยไปแล้วว่าในอดีตเวลาจะไปพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยคนอยากไปวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยจะต้องไปโดยการขี่ช้าง ขี่ม้า
หิมะ
ไม่ก็จ้างคนหามไปนะคะ
คุณครูครับหนังสือเปิดหน้าที่เท่าไหร่หรอครับ
โอมครับคุณครูบอกไปโอมเข้ามาแล้วลูกนะ
53
ครับวันหลังโอมต้องอ่านโน้ตก่อนนะครับลูกว่าเรียนที่ไหนอย่างไรนะครับแล้วพอเรามาปุ๊บเราเปิดทันเลยนะคะ โอเคครูบาศรีวิชัยก็เลยเห็นแบบชาวบ้านศรัทธาเนาะอยากจะไปไหว้พระธาตุพอที่วัดดอยสุเทพก็มีจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็คือเป็นเท่าเป็นอัฐิของพระพุทธเจ้านะคะซึ่งชาวพุทธเนี่ยแน่นอนนะคะการเข้าใกล้ การได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยคือที่สุดคือความ เป็นที่สุดของชีวิตน่ะนะคะสูงส่งเลยอะไรเนี่ยก็เลยอยากจะไปทีนี้ครูบาศรีวิชัยก็เห็นว่าโอ้โห ถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเดินขี่ช้างขี่ม้าเนี่ยใช้เวลา5ชั่วโมง นะคะท่านก็เลยอยากจะพัฒนาเห็นไหมท่านก็ดำริการดำริก็คือแปลว่าอะไรนั่นเองลูก
ครับ
คิดว่าถ้ามีถนนเนาะ ถ้ามีถนนเนี่ยคนไป สักการะพระธาตุดอยสุเทพก็ทำได้ ง่ายขึ้น ก็เลยอยากจะสร้างนะคะอยากจะสร้างแต่ทีนี้การสร้างถนนต้องใช้อะไรคะ
ใช้ปูน
ใช้
งบประมาณครับ
ใช้เงินใช้ปูนนะคะ
ปูนใช้เงิน
ใช้แรงงาน
ใช้แรงงาน
ใช้ดินใช้น้ำครับ
ใช้เงินครับ
ใช้ทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งนะคะ
ใช้แรงงาน
งานใช้ที่ดิน
ท่านทำคนเดียวท่านทำคนเดียวได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ครับต้องทำหลายๆคนครับ
ได้ นะคะแค่พอท่านคิดนะคะด้วยความที่คนในภาคเหนือศรัทธาในครูบาศรีวิชัยอยู่แล้วแค่ท่านดำริว่าท่านอยากจะสร้างถนนทุกคนก็
เราอยู่
ร่วมใจนะคะสร้างได้ถนนนั้นเสร็จได้โดยใช้เวลาเพียงแค่กี่เดือนลูก
5 เดือน
5 เดือน 5 เดือนค่ะ
5 เดือน
ไม่ถึงปีหนึ่ง
5 เดือนครับ
ปีเลย
ครึ่งเดือน
5 เดือน 22 วันระยะทางถนนนั้น 11 กิโลเมตรนะคะแสดงว่าถนนเสร็จได้ด้วยกำลัง
ใจ
ศรัทธาครับ
ศรัทธาเก่งมากครับโอมกำลังศรัทธา พุทธ ทีนี้ให้ดูภาพอันนี้เป็นภาพที่คุณ Kru-Montha ถ่ายด้วยฝีมือของ Kru-Montha เองเมื่อปีที่แล้วตุลาคมปีที่แล้วนะคะตรงนี้แหละเป็น
ค่ะ
ขึ้น เป็นทางขึ้นดอยสุเทพนะคะถนนนี้ก็เลยได้ชื่อว่าถนนศรีวิ
ดอยสุเทพ
วิชัยครับ
ศรีวิชัยครับ
ศรีวิชัยครับ
มีใครเคยไปหรือยังคะลูก
หนูไม่เคยไปแต่พ่อหนูเคยไปครับ
แม่กับพี่
หนูเคยไปเชียงใหม่แต่หนูไม่เคยไป
แม่ กับพี่หนูเคย
ไป
เคยไปค่ะ
กับไปวันหนึ่งเคยไปแต่ว่าหนูไม่เคยไป
เคยไปครับ
โอเค
เคยไป
ไบร์ทไปมาแล้วหลายคนบอกยังไม่เคยไปแต่วันนี้คุณครูแนะนำ Google Earth ไปเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวทริปโดยใช้อะไรคะ
Google Earth
Google Earth
หรือว่า Google Map ครับ
ทางมันเหมือนทางขึ้นไปที่แม่น้ำโขงเลย
ไปลองดูนะคะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่คุณครูถ่ายมาเห็นชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ทำเป็นสไลด์ให้นะคะเป็นภาพที่
ชัดครับ
เป็นปูนปั้นที่เป็นภาพนี้นะคะเป็นภาพที่
เห็นชัดครับ
เป็นการลงจอบครั้งแรกอะค่ะ ลงจอบครั้งแรกว่าเป็นเริ่มจะสร้างถนนณที่แห่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยทำเป็นปูนปั้นเป็นนูนสูงขึ้นมาเป็นที่ระลึก
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงทางขึ้นเลยทางขึ้นถนนไปดอยสุเทพเลยนะคะอันนี้คุณ Kru-Montha ก็ถ่ายมาจากภาพเก่าที่
อันนี้
แขวนอยู่แถวนั้นนะคะเป็นภาพเก่าที่สมัยเจ้าเมืองเชียงใหม่ในยุคนั้นน่ะท่านประเดิมจอบประเดิมจอบคือลงจอบครั้งแรกอะค่ะเอาจอบขุดดินครั้งแรกว่าตรงนี้นะเราจะสร้างถนนณที่แห่งนี้นะนะคะ
คุณครูครับอันนั้นเป็นภาพอดีตใช่ไหมครับ
เป็นภาพที่เขาถ่ายไว้เป็นภาพในอดีตภาพถ่ายในอดีตเลยแล้วเขาก็ถ่ายแล้วประดับไว้ตรงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยคุณครูไม่ได้เข้าไปนะคะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก็จะมีภาพเหล่านี้ประกอบเพราะฉะนั้นภาพถ่ายนะคะเด็กๆเรียนมาแล้วในเทอมหนึ่งภาพถ่ายเป็นการบอกเรื่องราวใน
อดีตครับ
อดีต อดีต
ครับ
อดีต
เมื่อครั้งก่อนครับ
พอดีเราย้อนมาดูเนี่ยพอเราย้อนมาดูเราก็เห็นภาพว่าอ๋อเนาะคนในอดีตเขาทำอะไรมีหลักฐานไหมเกิดขึ้นจริงนะคะแสดงว่าเห็นภาพแบบนี้ยืนยันได้ว่าถนนแห่งเนี้ยเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านโดยการนำของครูบาศรีวิชัย นะคะนี่ครูบาศรีวิชัยนะคะก็เป็นภาพ ที่
แบตหนูจะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตออกนะคะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะนะคะ เป็นภาพครูบาศรีวิชัยกับคหบดีคือคนมีฐานะในเมืองเชียงใหม่นะคะที่มาร่วมสร้างนะคะก็เป็นภาพที่ตอนท่านไป ตอนที่ถนนยังไม่เสร็จนะคะแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้นะคะ
โอน
บรรยากาศ นะคะ
อ๋อบรรยากาศ
เดี๋ยวเราก็จบละนะอันนี้เป็นภาพจากวิดีโอที่คุณครูแจ้งมานะคะยืนยันให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยทำได้ทำไมเลย
ใช้รถได้เลยครับ
ใช้รถได้
ใช้รถได้แล้วครับ
สะดวก ไม่ต้องขี่ม้าแล้ว
ใช้รถได้เลยครับ
ไปแล้วก็ขึ้นได้แล้ว
ถ้าเรา
ม้าแล้วครับ
ไม่มีรถไปเราสามารถ
ต้องมีไป
สะดวก
ไหน
สะดวกมากเลยถ้าเราไม่มีรถไปเราสามารถนั่งรถสองแถวนะคะสองแถวสีแดงตรงเนี้ยของเชียงใหม่ขึ้นได้ในเวลาไปเที่ยวต่าง
ผมเคยนั่งรถอันนี้ไปแล้วครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นยืนยันว่ามนทาไปเยือนแล้วนะคะก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้านหน้านะคะด้านหน้าอนุสาวรีย์ของท่านก็ไปกราบไหว้กันนะคะคุณครูไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะครูบาศรีวิชัย ก็ให้ชมบรรยากาศ
มีคน
ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ชวนเที่ยวเฉยๆนะคะถ้าเรื่องเที่ยวนี้คุยกันได้นานนะ
<laughs>
นะคะก็เป็นอนุสาวรีย์ของท่านถ้าใครไปสักการะก็จะมีบทให้ได้สักการะท่านเห็นไหมถนนเมื่อกี้คุณครูถ่ายให้ดูก็คือตรงนี้แหละค่ะกำลังจะขึ้นไป ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะตอนนี้คุณครูถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วค่ะไม่ต้องเดิน5ชั่วโมงไม่ต้องขี่ม้านะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นวัดประจำปีเกิดของคนเกิดปีอะไรนะ มะเมียหรือมะแม่ ได้ดูวิดีโอมาหรือยัง
ไม่รู้ หนูไม่รู้
มะมี
ป้าเมย์ครับป้าเมย์
หนูแม่
ค่ะ
มะแม่เหรอคะไม่ใช่มะเมียเหรอคะ
มะแม่ ครับ ครับ เกิดปีอะไร
ป้าเมย์
ผมเกิดปีม้า
มาแม่ แม่
เขาเกิดปีม้าครับ
เป็นปีแพะนะคะปีมะแม่
กันผมเกิดปีม้า
นะคะ
ปี
ปีมะแม่ใครเกิดปีมะแม่ก็ควรจะไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เป็นพระธาตุ
เกิดปีงู
ผมเกิดปีงูเล็กครับ
เกิดปีมะเมีย
เกิดปี
ปีมะเมีย
เกิดปี
งูเล็ก
พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเขาบอกว่าผ่านแผ่นดินไหวมาแล้ว5-6 ครั้งนะคะ
คุณคะ เมื่อกี้ หนูเกิดปีงูเล็กค่ะแต่ว่าแม่หนูบอกว่า บอกไปเลยพญานาค
ค่ะนะคะนะ พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเป็นพระธาตุที่ผ่านแผ่นดินไหวมาแล้วนะคะ5 ครั้ง6 ครั้งแต่ก็ยังอยู่ในยังบูรณะซ่อมแซมได้อยู่มีโอกาสก็แวะไปสักการะนะคะสรุปความเป็นพระนักพัฒนาของท่านมี3อย่างคือ1อะไรนะคะท่านสร้างอะไรนะคะ
ถนนครับ
เก่งมาก
สร้างถนนสร้างถนนครับ
ถนน
สร้างวัด
ขึ้นวัด
พระสงฆ์เป็นต้นครับ
ขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะคะข้อที่1นะคะอันนี้มันตรงกับแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่เท่าไหร่คะในข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อเท่าไหร่คะลูก
ครูคะที่ Kru-Montha บอกว่าให้ปริ้นในงานทำยังเหรอคะ
ใช่ในปริ้น สร้างถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพและที่สองท่านสร้างอะไรอีกคะสร้างอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาสรุปนะคะ สร้าง
สร้างวัดครับ
นะคะ
วัด
วัด
วัดเหรอครับ บูรณะวัด
ของพระสงฆ์
ในภาคอะไรลูกในภาคอะไรคะ
ในภาค
เหนือ
เหนือ
ท่านก็
เหนือ
ท่านนะรวบรวม
รวมหนังสือ
รวบ
รวม ตำรา
รวมตำราทางพระพุทธศาสนาเวลาเด็กๆอ่านนะคะเด็กๆฝึกใช้คำที่กระชับนะคะถ้าเด็กๆลากคำมันจะทำให้เกิดเสียงที่มันไม่น่าฟังเข้ามารบกวนในห้องเรียนนะลูกนะนะคะโอเคบทเรียนของเราในวันนี้จบเพียงเท่านี้ เด็กๆเก่งมากตอบคำถามได้นะคะ ก็คุณครูก็สรุปให้ดู จริงๆเนื้อหาเหล่านี้มีอยู่ในหนังสือเรียบร้อยแล้วย้อนกลับมาที่ใบงานนิดหนึ่งนะคะย้อนกลับมาที่ใบงานของเรานะคะคุณครูขอสรุปใบงานให้นิดนึงนะคะใบงานในหน้าแรกนะคะใบงานในหน้าแรกเราก็แค่ตอบคำถามเองซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราอยู่กับคุณครูมาตั้งแต่แรกหรือเราอ่านเองก็ตอบคำถามได้ไหมตอบคำถามได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะตอบคำถามได้
ได้ครับ
ค่ะแต่ทีนี้ไปหน้าสองหน้าสองเกิดอะไรขึ้นหน้าสองคุณ Kru-Montha ให้เป็นแผนที่มาแล้วให้เด็กๆช่วยระบายสี นะคะตามคำสั่งไม่ใช่ระบายตามใจนะเช่นข้อที่หนึ่งบอกว่าให้ระบายสีม่วงในจังหวัดบ้านเกิดของพระรัตนทัตมุนีเอ๊ะพระรัตนทัตมุนีเกิดที่จังหวัดอะไรนะ
เชียงใหม่
โอ้
เชียงใหม่ใช่
โห เป็นเรื่องเก่าที่เรียนไปแล้วนะจ๊ะที่
วัด เชียงใหม่ครับ
เป็นเรื่องเก่าเป็นเรื่องเก่า
ระยองครับระยอง
ไปแล้วนะจ๊ะ เปิดย้อนหนังสือนิดนึงพระรัตนทัตมุนี
นครศรีธรรมเอ้ยนคร
เกิดที่ไหนคะ
ศรีธรรมราชหรือเปล่า
นครศรีธรรมราชครับ
ศรีธรรมราชหรือเปล่าธรรมราช
นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชครับ
ศรีธรรมราชครับ
ย้อนไปดูนครศรีธรรมราชอยู่ภาคอะไร
นี่เจอแล้ว นครศรีธรรมราช
อยู่ภาคอะไรจ๊ะ
นครศรีธรรมราชครับนครศรี
นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช
ภาคอะไรคะนครศรีธรรมราชภาคอะไรคะเราเคยดูกันแล้ว ภาคอะไรคะ
ภาคใต้ครับภาคใต้
ใต้ครับภาคใต้
หรือยัง
ภาคใต้ภาคใต้ภาคเหนือภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
ทำไมตอบแบบนั้นลูกภาคใต้ก็ภาคใต้สิคะลูกภาคใต้นะคะแล้วเด็กๆก็ระบายสีสีม่วงตามคำสั่งนี้ก่อนที่จะระบายสีเด็กๆต้องทราบว่า
ภาคใต้
ข้อความนั้นอยู่ในจังหวัดใดใช่ไหมคะวัดฉลองสีเขียววัดฉลองที่ตั้งวัดฉลองอยู่จังหวัดอะไรคะ
ฉลองอยู่ เจ็ดครับ
จังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีลักษณะพื้นที่เป็น
ทะเล
ฮะ
ทะเล
เป็นสีเขียวค่ะ
เป็นอะไรจ๊ะ
สีเขียว
เป็น
เป็นเกาะค่ะ
เกาะ นะคะเป็นเกาะใส่
เกาะ
ไปเจอยัง เจอยัง
เจอแล้วครับ
ใส่สีอะไรลงไป
ภูเก็ตโอ้
นะคะโอเคข้อสองสีแดง สีแดงบ้านเกิดครูบาศรีวิชัยอยู่ไหนคะสีแดง
บ้านเกิดภาคเหนือ
เหนือ ภาคเหนือ
อยู่ภาคเหนือตัดไปย้อนไปภาคเหนือ
เชียงใหม่ภาคเหนือครับเชียงใหม่
เชียงใหม่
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 ครับเชียงใหม่
เชียงใหม่
ได้ศูนย์คะแนนนะคะเราอ่านมาแล้วเปิดย้อนในหนังสือเรียนในหน้า53ลูกนะคะ บ้านเกิดครูบาศรีวิชัยอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ศูนย์บอกแล้ว
เชียงใหม่ค่ะ
นักเรียนฟังครู
ใหม่
ฟังครูนิดนึงใครตอบเชียงใหม่ได้ศูนย์ครูบอกแล้วนักเรียนอ่านในหนังสือหน้า53แล้วหรือยัง
อ่านแล้วครับ
เกิด บ้านเกิดของครูบาศรีวิชัยจังหวัดอะไรคะ
ลำพูนครับ
ลำพูนค่ะ
จังหวัด
ลำพูนค่ะลำพูน
ลำพูน
ลำพูน
ต้องระบายสีลงไปใช้สีอะไรที่ลำพูน
สีแดงค่ะ
สีแดง
แดงครับ
ส่วน อนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยอยู่จังหวัดอะไรคะอันนี้ถามเป็นความรู้ทบทวน
อนุสาวรีย์อยู่ไหนอ่ะอนุสาวรีย์
เชียงใหม่ครับ
ใหม่ ใหม่ค่ะ
แต่บ้านเกิดของท่าน
ใหม่ครับ
เกิดของท่านอยู่ที่จังหวัด ลำ
ลำพูนครับ
ต่อไปสีฟ้าเราจะระบายสีฟ้าที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพอยู่ไหนเนาะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรมหาวิหารจังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
ครับเชียงใหม่ครับ
ใหม่ครับ
ใหม่ครับ
เชียงใหม่ใช้สีอะไรคะลูก สี
ฟ้าค่ะ
ฟ้าครับสีฟ้า
เชียงใหม่อยู่ติดกับจังหวัดอะไรคะ
ลำพูนครับ
และแม่ฮ่องสอนนะคะลำพูนและแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ โอเค ใกล้หมดเวลาซูมของเราแล้วด้วยแต่เราก็ทำเสร็จนะหน้านี้เราทำเสร็จเลยเนาะนะคะ สุดท้ายสีเหลืองสีเหลืองเป็นที่ตั้งของจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของท้าวสุรนารีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
นครศรีธรรมราช
นครราชสีมา
นครราชสีมา
สีมา
ราชสีมา
นครราช
เดี๋ยวก่อนใครตอบนครศรีธรรมราชถูกหรือผิดใครตอบนครศรีธรรมราชถูกหรือ ใครตอบนครศรีธรรมราชถูกหรือผิดจ๊ะ
ผิดครับ
ผิด
ตอบว่า
ผิด
นคร
ราชสี
ราช
นครราชสีมาเมืองโคราช
เมืองโคราชอยู่ภาคอะไร ภาคอะไรคะ
ใช่แม่หนูจะไปโคราช
จ้ะภาคอะไรคะภาคอะไรจ๊ะ ภาค
อีสาน
ภาคอีสาน
ภาค
อีสาน
ออก
ภาคอีสาน
ภาคตะวันออก
เฉียงอะไรคะ ภาคตะวันออกเฉียง
เหนือครับเหนือ
โอเคเสร็จแล้วหน้าสองหน้าหนึ่งทำเองได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคนะคะใกล้หมดเวลาเรียนของเราเรียนถึง 11:30พอดี8 นาทีโอเคถ้าอย่างนั้นเราจะคุณครูจะขออนุญาตปิดห้องเรียนในตอนนี้เด็กๆจะได้ไม่ต้องอยู่หน้าจอนานนะคะ